นี่นะครับจุลินทรีย์ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ผลไม้นะครับ พวก สับปะรดผลไม้ผักอะไรพวกนี้นะครับเนาะ ใบไม้ต่างๆนะครับผักใบเขียว ถ้า ดองพวกนี้ผักใบเขียวอย่างนี้นะครับเพื่อนเพื่อนๆก็จะได้ไนโตรเจนสูงเนาะ ถ้าผลไม้เนี่ยเพื่อนก็จะได้ความหวานหอมนะครับใส่ผักใส่อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมีรสชาติดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะจุลินทรีย์ทั้งหมดที่เราทำนี่นะครับ มันนะครับ ยังสามารถ ไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะครับเพื่อนสร้างปุ๋ยธรรมชาติเนาะ เป็นปุ๋ยมีชีวิตครับจุลินทรีย์พวกนี้คือปุ๋ยมีชีวิตนะส่วนที่จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับก็จะเป็นธาตุอาหารให้กับพืชของเราด้วยนะ ดังนั้นนะครับเราจึงมีจุลินทรีย์ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับสำหรับย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่แตกต่างกันเนาะ